อ่าเท่ๆนะครับ ใช่อันนั้นนั่งสบายๆแล้วทีนี้ จ้าฮัลโหลอะไรฮัลโหล
เราแน่ๆเลยค่ะ เลยไม้หนีหมดนะจ๊ะ
นัชชาบอก
ระวังเลื่อนนะคะมาที่ช่วยนะ ด่าแล้วค่ะชั่วโมงนี้
มันต้องมาเนาะที่มา
อืม
นี่ดอกอะไร
ใหญ่
คือคือ นี่นี่เนื้อในนิดเดียวนิดเดียวแต่เปลือกมันหนามาก
ของไทย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหมออ่ำเดี๋ยวนี้หลอกยาก
โดนหลอกมาหลายรอบแล้ว
ใครซื้อมา เนี่ยปลายผู้เนี่ยปลายผู้ที่จีนเอาไปทำมา เนี่ยตำสูงตำสวนเนี่ยที่เขาเอามาปลูกไว้เนี่ยแล้วก็ เนี่ยมันก็มาจากตรงนี้ละหมดอ่ะ แต่ว่ามันมีแต่ก่อนนี้ยิ่งเย็นกว่านี้อีก
รอบที่สองบอกว่าเป็นมะละกอ เตี้ย
เนี่ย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 ไอ้ต้นใหญ่มันเนี่ยเนี่ย
โอ
ขาน่ะ
้
นี่แหละเกาเหลียงเจียงคือขาป่าเนี่ยนั่นนั่นนั่น อ่าแล้วแล้วถ้าลูกมันพอลูกมันออกแล้วเนี่ย อ่าลูกมันออกแล้วเขาจะเรียกว่าหงโต้โค
อืม บอแม่ปลายเต้าโฮได้ไหม
นั่นแหละ กำยานไอ้ต้นกำยานที่ไม่ให้น้ำยาง
เป็น
จับไว้อย่างนั้นเลยถ่ายอะไรได้จับไว้อย่างนั้น
ถ้าถ่ายขาด้วยจะเห็นว่ากล้ามขึ้นขามากค่ะ นั่งอย่างนี้แต่เมื่อยนะคะ
แล้วก็เนี่ยไหว ไหว
ว้ายยิงนะยิงไกลพาอาจารย์
ต้นเอ็นอาร์เนี่ยอยู่ข้างทางเนี่ยถ้าต้นตะเคียนต้นใหญ่ๆต้นนั้นยังไม่ถูกตัดแต่จะมีผึ้งเยอะเลย เพราะว่ามีอันนี้ นี่ ทุกคนไม่มี ทำจิต
อยู่ก็นึกถึงเรื่องจูราสสิคปาร์คขึ้นมา
ผ่านต้นใหญ่มันโอ้โหฝัก เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย
ขุดลากเลย
ตานาตานา
หมวยทับขา
ต้นตะเคียนต้นนี้ไม่ใช่ต้นแม่มันแต่เป็นต้นลูกสมัยก่อนต้นใหญ่กว่านี้อีกที่เขาเรียกซุงอ่ะ
โอ้ไม้ไม้นี้ได้บ้านเป็นหลังแล้วมั้งเนี่ย
ไปคือ แก๊กอย่างแก๊ก
ฟันไม่แปรงดีกว่า ตัวนี้เขาเรียกว่าไผ่ ทองหลาง อ่า
เก่งมากเลยถ่ายได้
มันจะมีสีต่างกันเอ็นอาร์เนี่ยยาจีนเขาใช้รักษาโรค
เอ็นอาร์ไงคะ
ได้
แค่ขยับชีวิต
ได้ทุกสถานการณ์
เราจะไปตามล่าหากาวเกลือดำ
ถูกพูดเองค่ะเขาหก
แล้วก็หลายๆอย่างนะเขาลูกเล็กๆลูกนี้ไป
ไม่ต้องห่วงค่ะ
โอ้
แล้วก็ลง
โอ้
แล้วก็จะไปที่ลำน้ำลำห้วยซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำลำธาร น้ำตรงเนี้ย
น้ำป่าไม่มายุคนี้ฮะ
มันจะไหลลงไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทองที่เรามาเห็นนะ
โอ้
ป่าเล็กที่เรานั่งห้อยขา
ทางเราเริ่มถูกบีบขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
ฮะเนี่ยเหรอกระบอก เอาละ อ้าวลงลงดูจักหน่อย มันมัน เออเร็วเนาะ หอม ไม่ใช่ กำลังจะขุดถูฟูหลิงละ
เนี่ยดูเลยมัน
เออเนี่ยน่ะติ่งมันน่ะ
โห
ลู่ช่อลู่ เซลฟี่ด้วยเว้ย
ระวังหัว
เฮ้ย
ชาตญาณแห่งการกลัวตาย
ติดสตรอเบอรี่ครับผมครับครับ
ถ้าล่วงลงไป
ลงไปแล้ว ตายเลยครับ
ไม่ไม่ถ้าล่วงลงไปเราต้องเราต้องมาทางด้านนี้เออใช่
ตกลงไปพร้อมกันปรากฏปามี่อยู่บนยายหมวยขี้แตก
ไม่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องตอนหล่น ดูจาก texture
ฝั่งนี้ระวังน้ำด้วย
น้ำใช่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ตอนนี้ยัง
อุ้ยนี่ อร่อยไหมคะ
อร่อยเป็นแบบไหน
ต้องตำป่า ขุดเกาเลียงเชียงดีกว่า
น่าสะก็ ว่านว่านป่า